ตำรวจมาแล้วเด้
สงสัยแล้วไงดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเป็นในพระอาจารย์ไปยังดี
พระอาจารย์เล่าไป
ไปวัดค่อนเรียบค่ะ
ท่านเรียบครับ
เนี่ยเราคือกลับมาบ่เหมือน
กลับมาอยู่ครับ
กลับมาอยู่เนาะ
เพิ่นไปสวดมนต์ซื่อๆค่ะ
วันพระเราไปสวดมนต์ ประมาณ เที่ยงเราก็จะมาละที่สันเที่ยงครับ
ค่ะมาสันเพลอยู่
กว่าจะออกห้องกุฏิได้2 ทุ่มครับ วันนี้มันเป็นสุริยุปราคาออกไม่ได้เลย
วันนี้วันสำคัญแม่นบ่
ครับ ก็วันนี้ต้องนั่งอยู่ในกุฏินะครับ ประมาณถึง2 ทุ่ม
คนย้ายจะขึ้นมา โอ้ที่หมองเก่าแล้วเนาะ
ครับที่หมู่เก้าครับ
เจ้าเลี้ยวบ่ ผู้นี้ออกได้ไว้
เนอะไม่ได้ยังประตูยังไม่ได้ต้องออกทางเก่า ครับ ประตูมันยังไม่เสร็จ วันนั้นเห็นพุ่มกลับย้ายมาใหม่ก็มานี่
ค่ะตำรวจเพิ่นก็มาถ่าย
ใส่แว่นบ่ได้คันใส่
นะ
ว่า
ปิดปากมันทูขึ้นมา
พุ่มกลับยังไม่เจอนะถาม
มันมั่ว
มันเป็นฝ้า เพิ่นมาถ่ายว่าการสร้างการบูรณะ วัดกุดแห่มีความคืบหน้าไปถึงไสนะคะ ตำรวจเพิ่นก็เลยมา สำรวจมาถ่ายรูปว่า ก่อสร้างใกล้เสร็จไปมีความคืบหน้าฮอดไสแล้ว คิดว่าเพิ่นสิมาเรื่องอื่นนะคะบ่แม่นค่ะเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพิ่นก็มาหาพระอาจารย์ เพิ่นมาสำรวจ ว่าสร้าง บูรณะทางวัดกุดแห่ใกล้แล้วไปใกล้เสร็จไปนะคะ ตกอกตกใจมาตั้งหลายคนนะคะคุณตำรวจนะคะ นะคะ นะคะบ่ยอมดับเครื่องแล้วนะคะ แอดมินก็สิถ่ายเห็นบรรยากาศในวัดกุดแห่นะคะ ว่ามีการสร้าง การบูรณะฮอดไสแล้วนะคะ ก็เสร็จไป ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะนะคะ ก็สิถ่ายเห็นบรรยากาศไปนำกันนะคะ อันนี้แอดมินก็สิถ่ายเห็นรถขอโทษนะคะ ทะเบียนอันเก่าเป็นตัวใดกว่าแม่ อันนี้ทะเบียนมา
9109
ทะเบียนอันเก่า เป็น9109นะคะ อันนี้ทะเบียนใหม่เพิ่นไปเปลี่ยนทะเบียนมาใหม่
แม่น ท่านได้ไปหา
สิบ่ออกซะบ่แม่งวดนี้
น่ะลอตเตอรี่น้ำไปหลายใบแล้ว
ค่ะนะคะเพิ่นเปลี่ยนทะเบียนใหม่นะคะ
จ้าไปโชคดีค่ะ
ทะเบียนรถพ่อโทนนะคะเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปหาพระอาจารย์ให้เพิ่นเจิมรถอยู่ค่ะ
<laughs> เต็มเต็มเลยนะน่ะ
9109นี่ทะเบียนใหม่5344นะคะ อีหยังมันเกี่ยวกับพ่อกับแม่แล้วก็ออก เลขเพิ่นซื้อจั่งใดก็ถูกนะคะคนดวงดีนะคะอันนี้เลขรถเพิ่นถ้าพ่อแม่พี่น้อง
ไม่มีไปเห็นหน้าแต่ก็เลยถามแล้วเขาว่าคือคุณหน้าแล้ว
FC มักก็จัดนะคะ
เราก็อยู่บ้านม่วง
ขัดก็ผ่านบ่เป็นหยังค่ะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆค่ะ
นี่ว่าอะไร
เราอยู่บ้านม่วงมา
เออ บ้านม่วงบ้านเรา
นะคะแอดมินก็สิถ่ายทำให้เห็นนำกันนะคะ
ไม่ว่า คุณหน้าเอ๊ะก็เลยว่าอย่างนี้นะก็เลยถาม แกบอกเออใช่ อยู่บ้านม่วง
วันที่31
แอดมินก็สิถ่ายให้เห็น บรรยากาศไปนำกันนะคะ ว่ามีการสร้าง ศาลาเพิ่นบูรณะใหม่ ก็เสร็จไปส่วนหนึ่งนะคะบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์แบบนะคะ เงินที่ FC ทำบุญนำวัดกุดแห่เพิ่นก็มาสร้างอีหลีนะคะ ที่เห็นหลายที่สุดก็คือจระเข้นะคะ10เป็น10เป็น20โตวนะคะอ้อมวัดเลย กำแพงวัด ก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าศาลาเพิ่นก็เฮ็ดแทบทุกหม้องแล้วค่ะประตูโขงเพิ่นก็เฮ็ดศาลากลางน้ำก็เฮ็ดนะคะเดี๋ยวแอดมินสิถ่ายเห็นบรรยากาศนำกันนะคะ ว่าศาลากลางน้ำเพิ่นเฮ็ด จริงๆสร้างอีหลีนะคะ ตำรวจเพิ่นมาที่แอดมินถ่ายให้เห็นนั่นก็นึกว่าเพิ่นมาหยังนะคะเพิ่นมาสำรวจว่าสร้างไป ฮอดไสแล้วเพิ่นมาหาพระอาจารย์นะคะ ถ่ายเห็นไปนำกัน มื้อนี้ช่างเพิ่นคือบ่มาทำงานเนาะคือบ่เห็นช่างนะคะ ค่ะ นะคะ รถคุณพ่อดวงดีคุณแม่ดวงดีกลับแล้วนะคะเพิ่นมาทำบุญแล้วเพิ่นก็มาหานนทิยาอยู่วัดกุดแห่นะคะเพิ่นเดินทางกลับแล้ว5344นะคะทะเบียนรถเพิ่น นะคะ แอดมินสิถ่ายเห็นศาลากลางน้ำนะคะ ตามไปนำกันเลยค่ะ มีแต่แขตัวใหญ่ๆตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิดพี่น้อง ค่ะ บ่ได้มาโดนแล้วก็บ่คือเก่านะคะ แต่กี้มาก็เป็นโครงอยู่เฮ็ดแล้วเบิดแล้วค่ะแค่ ต้นน้อยๆแน่ๆนี่มาแต่ไสน้อเต็มต้นเสาเลยค่ะ ลูกนะคะ ลูกจระเข้นะคะ นะคะ แอดมินก็สิถ่ายเห็นบรรยากาศศาลากลางน้ำนำกันนะคะ นะคะศาลากลางน้ำ ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ สองข้างก็มีจระเข้ตัวใหญ่ๆนะคะ สร้างเพิ่นหยุดค่ะบ่เห็นเพิ่นมาจักคนเลย นั่นข้างๆวัดนี่ก็มีแต่จระเข้ทั้งนั้นเลยนะคะ นะคะ ผู้ใดอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของวัดกุดแห่นะคะเพิ่นก็มีการบูรณะใหม่ทั้งหมดสร้างใหม่ทั้งหมดนะคะ เงินที่ FC ทำบุญมาช่องนั้นช่องนี้กับช่อง YouTube นะคะเพิ่นก็มาบูรณะวัดสร้างวัดกุดแห่ ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็เปิดภูมิขอโชคขอลาภก็สิเห็นแล้วนะคะว่าเป็นเลขตัวใดนะคะ นะคะแอดมินก็มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งนำกันนะคะบ่ได้มาถ่ายทำโดนแล้วนะคะ วัดกุดแห่ การเปลี่ยนแปลงการสร้างบูรณะวัดใหม่เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ข้างๆกำแพงนี่มีแต่แขนะคะมีแต่จระเข้เป็น10 โต20 โตเลยนะคะ อยู่ทางศาลากลางน้ำก็มีจระเข้นะคะ คลองน้ำนี่เป็นตำนานนะคะ ค่ะผู้ใดบ่รู้ตำนานมาก็มีแต่แขนะคะนี่ค่ะ ที่มาปราบจระเข้ก็คือปู่พิบูลเฮานะคะ นะคะแอดมินถ่ายเห็นตาย้านตาย้านพี่น้องเป็นตามีแขอีหลีนะคะ เพิ่นก็เปิดปากถ้ำแล้วนะคะ เปิดปลดปล่อยวิญญาณของจระเข้และช่วง ที่แอดมินเฮ็ด YouTube ใหม่ๆก็มาเคยมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันอยู่นะคะ ที่เพิ่นบวงสรวงเปิดปากถ้ำแขนะคะ นะคะ ข้างๆกำแพงวัดก็มีแต่รูปปั้นแขตัวน้อยตัวใหญ่มีหมดค่ะ นะคะ อันนี้ทางเข้าประตูหลังนะคะเด้อด้านหลังนะคะ ด้านหน้าเข้าบ่ทันได้เพิ่นเฮ็ดประตูโขงบ่ทันแล้วเลยบ่ได้เข้าด้านหน้าเลยเข้าด้านหลัง ต้นไม้ก็ร่มเย็นคือเก่านะคะหน้าฝนค่ะ สร้างเพิ่นหยุดหรือเพิ่นพักเที่ยงบ่เห็นเพิ่นทำงานนะคะ นะคะแอดมินก็มาถ่ายทำให้เบิ่งนำกันแล้วนะคะ ก็สรุปเลยนะคะในคลิปนี้ ก็สรุปว่าตำรวจเพิ่นมาดีค่ะบ่ได้มาร้ายนะคะ เพิ่นมาถามหาพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์ไปไส มีการ สร้างบูรณะวัด ฮอดไสแล้วนะคะ เพิ่นก็มาถ่ายรูปเบิ่งสร้างอีหลีสร้างไปความเคลื่อนไหวไปถึงไสแล้วความคืบหน้านะคะ ก็บ่มีหยังค่ะ นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ